งูเห่า งูจงอาง
อย่าซ้ำคำว่างู
อ๋อไม่ซ้ำงูพี่
พี่เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยพี่ต้น
ยังไงครับ
ลุงมนอธิบายเนี่ย สัตว์ที่มีพิษ
มีพิษ
แต่ห้ามซ้ำคำว่างูเขางูแล้วพี่จะมางูได้ไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อโทษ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 เอาใหม่เอาใหม่
เริ่ม
งูเห่า เขียวหางไหม <laughs> ไม่มีงูไง แต่มีเขียวหางไหม ปากแหลมๆอยู่บนต้นไม้ไง
อ๋อไม่มีงูเขียวหางไหม
อ่า
ปากแหลมๆกัดตายเลย
ใช่ใช่ อ่า มันไส้ รู้ว่าจะเอาหมา
หมาพ่อไม่พิษเหรอ
อ้าวหมาบ้าไง เออกัดเป็นบ้าตายนะพี่ หรือว่าจะเอาพวกพวกต่อ
ไม่รู้อะไรมาแล้วห้ามซ้ำนะ
พวกต่อพวกแตนหรือว่าจะเอาพวกผึ้ง <laughs> หรือว่าจะเอาตะขาบ แล้วจะเอาแมลงป่อง <laughs> แล้วจะเอาบุ้งอะ
มาข้างหลังมั่งเหรอนะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
ไอ้เฉพาะสัตว์มีพิษนะมันจะหมดแล้วนะนะ
แล้วทำไม
พี่มาข้างหลังมั่งสิ
เอาก็หาเองสิ
ไม่เอาลุงมนมาข้างหลังมั่งสิ
เริ่มไหมสัตว์มีพิษ
งูเห่า หมดแล้ว แมลงมุมเออ
ยุง เอายุงลายพอกัดแล้วเป็นโรควัณโรคตายเลย
แมงวัน
แมงวันพ่อมีพิษเหรอ
แมงวันหัวเขียวนะกินไปสามตัวนะท้องร่วงขี้ไหลตายเลย ยุงยังมีพิษอ่ะ
ผักคนละชนิด เริ่ม
ผักกาดขาว อะไรพี่
เริ่มมาอย่าซ้ำ
อ่ะ
ผัก
ผักกาดขาว
คะน้า
กวางตุ้ง
บะแข้ง
อะไรบักแข้ง
C H O N W ฮอนกฮูกอลันมะเขือพวง
โอ้โห
เฮ้ยมันแยกแปลทำไมวะ ทุกคนเคยเป็นทหารไหม
เป็นครับ
เคยเข้าป่าไหม
เดี๋ยวลุงมน
ทำไม
ขอย้ายหน่อยได้ไหม
ย้ายไปไหนอะ
คนข้างหลังเนี่ยดีหนูขอเป็นคนข้างหลังเถอะ
อ๋อต้องการข้างหลัง
นะ
ได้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  เราเป็นทหารเนี่ยเข้าป่าเนี่ยโดนมีดบาดแขนจะทำไง
อ๋อ แหกแผลให้กว้าง แล้วเอาทิงเจอหยอดครับผม
มีดบาดที่ขา
แหกผา
แหกผาพ่อ
แหกแผลให้กว้างแล้วจะเจอหยอดครับ
มีดบาดที่ท้อง
แหกท้องให้กว้างทิ้งเจอหยอดครับ
แล้วเป็นโรคตาแดงอ่ะ
แหกตาให้กว้างแล้วจึงเจอหยอดครับ
เอ้ย มันก็บอดเนี่ย
มึงตามมันอ่ะไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ มึงเอาตามมึงมาเหรอ บ้า
สมมติว่าเราโดนงูเห่ากัดที่แขนเราจะทำยังไง